อีกแล้วยิ้มอีกแล้ว คุยกับพ่อหนูยิ้มเลยเหรอลูก ซาต้า ซาต้าครับ ยิ้มหน่อยเร็ว ยิ้มหล่อหน่อยเร็ว มีความสุขนั่นในเราเนี่ย นั่น
รอยลูก ยิ้มเลยลูก
ยิ้มหน่อย
หัวเราะบ่อยเกินนะมีความสุขอะไรลูก นะ
แม่มีความสุข
ขี้ออกป่ะลูก
มีความสุขนะพ่ออยู่ด้วย
ขี้ไม่ออกอะลูก
พ่อไม่อยู่ก็เครียด
เออ
พ่อ
พ่อเที่ยวไหนลูก
พ่อแอบไปเที่ยวประจำ
อืม
ยิ้มหน่อยเร็ว คนหล่อยิ้มหน่อยเร็วนั่น คนหล่อยิ้มหน่อยเร็ว ยิ้มหวานเลย ยิ้มหวานกันลูกยิ้ม
คือ ละเมอป่ะลูกฮะละเมอ เออละเมอลูก
เคลิ้มเหรอ
เมออะไรป่ะลูก
หนูฝันดีนะ
จะหลับหลับก็ไม่หลับตื่นก็ไม่ตื่น
อย่าไปทำเขาสิ น่ะเริ่มตาย เด็กเขาฝันดี
หลับแล้วยิ้มยิ้มก่อนหลับ
ครับ ยิ้มก่อนนะ
ยิ้มก่อนหลับลูก
ดูปาก ดูปากตัวเอง มีเละมีเละ
ไม่อย่าไปนั่น
เดี๋ยวเราทับไปไหนอยู่ เจ้าเล่ห์ ยิ้มเจ้าเล่ห์อ่ะ ไหนยิ้มหน่อยสิยิ้มเจ้าเล่ห์ อย่าทำอย่างนี้นะลูกไม่น่ารักเลยไม่หล่อเลย ทำเหมือนพ่อทะเลน ใช่ สงสัยจะเบื่อพ่อกับแม่แล้ว หายใจฟึดฟัด ที่ตุน ที่ตุน